ตอนนี้ก็เศร้าหาเลยเนาะพี่น้องดอกกระเจียวเขากะ ได้หลายเติบ ได้หลายบ่ต้อม ต้อมได้จังดอก
มันไม่เด่นแล้วนะ เอามันต้องมีตัว
ต้อมยังได้ดอกใด ตัวใดงาม
มึงไงดอกนี่นะ
ก็หูจักงามอยู่เนาะดอกงาม
มึงไงมันจิตกันในตัว
ดอกกระเจียวเขาก็ได้พอกินอยู่พี่น้อง
นี่นางเห็ดมันนี่นะ
นอนเจาะมันบ้งเจาะมัน
ดงดอกมันบะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจรChannel หลังจากคั่วงูสิงแล้วกะบ่าวจรก็สิไปหาเก็บดอกกระเจียวเนาะพี่น้องอยู่ตามไห่ตามนาเนาะก็สิไปกับ น้องสาวเพิ่นเพราะว่าน้องสาวเพิ่นไปเก็บเมื่อวานนี่ก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิลองไปเก็บล้ำเก้าเพิ่น ว่าสิมีหรือบ่เนาะ น้องสาวเพิ่นก็สิเป็นคนพาไปเนาะ ว่าบ่อนใดมันเคยออก มาหากับน้องสาวเพิ่นสองคน มาหาแต่เช้าเนาะพี่น้องเพราะว่ายันแดดมันฮ้อน เฮาก็มาหาเบิ่งอยู่แถวหน้าอาวเพิ่นก่อนเนาะ อ๋อเพิ่นว่าเมื่อวานนี่เพิ่นเก็บมีแต่ดอกจุ่มๆ ได้นางดอกนี่เออบ่เห็น นี่เด้
มันหากระพ้น
เนาะพี่น้อง ซับเอาหน่อย เอาใส่เอาขูดน้ำไม้ก็ได้
ตัวนี้มัน
เอามาใส่ มาพี่น้องดอกกระเจียวเขา ก็ได้3-4 ดอก งัวก็กินเนาะงัวกินห่อนดอกกระเจียว ป้าดอกนี่แดงใจวายเลย จุ่มๆเลยนี่ โอ้ย
เด็ด
บ่ได้อันนั้นซ้ำพี่น้องนี่ สร้างมันไว้ให้มันโป่งใหม่ <laughs> บ่ได้เอาเสียมเอามีดมาจิ้มเอา หาเบิ่งดีๆดูไปตอกปกไว้สำได้สำหนึ่งบ่ได้เห็นมันได้ งัวก็หาเลาะกินดอกกระเจียวอยู่
เมื่อวานนี้เต็มอยู่แถวนี้เมื่อวานนี้งัวมัน
ว่านี่เต็มอยู่
เลยพอ มีแต่ห้อยมันตัด
ไข่แหน่แถวนี้มันแปดเนาะพี่น้องหาก็สิเห็นง่ายแน่ เมื่อวานนี่ก็ไปหากับสาวพรเพิ่นพี่น้องดอกกระเจียวอยู่ตามหน้าก็ได้อยู่พ่อลวกกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง แต่บ่จอนก็ บ่มักกินปานใดเนาะพี่น้องดอกกระเจียวก็ แต่ให้ไปหาก็ไปหาได้อยู่เนาะ กินก็กินด้าม เทื่อสองเทื่อ บ่คือซุมสาวพรเพิ่นได้เพิ่นมักกินลวกกินกับป่นกับแจ่วบ่จอนพัดบ่ค่อยมักเนาะ แต่ก็มักหาพี่น้องแต่บ่ค่อยมักกิน นี่พี่น้องดอกนี่ มาซับมาไหมนะ กำลังจุ่มๆเลย เมื่อวานในตัวมาหากับไผ่
มาผู้เดียว
เอาผู้เดียว ใส่ ได้หลายดอกเติบเลยพี่น้อง
มาคนเดียว
พาเลาะโคกเลาะทงยามเช้าพี่น้อง ยามเช้าบรรยากาศดีดี งัวเทิกอาใหญ่เลย
30
30แล้วเขาให้
เดี๋ยวแล้ว
30,000แล้วเขาให้ราคา เรายังบ่ขายเนาะ
โอ้ตัวนี้บ่ได้น้อยแต่ก็เจ้าคือว่า บ่ค่ะคือว่าซั่นคือว่า
น้องเพิ่นมาพอเห็ดบดเลยพี่น้อง เห็ดบดออกไปเลยไปหาเห็ดบดเนาะ โอ้กำลัง จุ่มๆเลยบ่นี่กำลังออกเลยบ่นี่ พี่น้อง ดอกงามๆเลย
มันปนกับตัว
คือบเด็ดเนาะ
เด็ดบ่ได้ หมดแดงไฟกับพวกหมดแดงไฟ
เอาหน่าเราเอาเสียมจิ้มเอา เห็ดบดหรือเห็ดขาว
เห็ดบด
เห็ดบดอ๋อเป็นแนวนี้เนาะเห็ดบด เห็ดบดเห็ดขาวบ่จอนมันได้ค่อยโห่นะพี่น้อง
เห็ดขาวอีกแบบนึง
มันคล้ายๆกัน เห็ดบดออกบ่ได้ลองไปหาเห็ดบดเจ้าวัดได้ ใส่ถัง
เอามาขวดก็มาเหี่ย
ลองหามึงดูดอนนี่เจ้าว่ามีบ่จัก คำงัวบ่กินเบิดก่อน โตมาหาบ่เมื่อวานแถวนี้ บ่ได้มาหา
หาจะโดนโดน
ใช่
กำลังขึ้น
อันนั้นเนาะ
ในงัวมันกินมันพวก งัวมันกิน
เอองัวกิน นี่พี่น้องดอกนี่ โอ้ยขาดซ้ำ บ่ได้ตีนมาซ้ำพี่น้องนี่ได้แต่ดอกมัน บ่มีแนวมาจิ้มเฮาบ่มีเสียมบ่มีมีดเนาะ บ่จอมบ่ได้ถือมาแต่น้องเพิ่น ดอกใดจุ่มๆเอามันบ่ได้ดึงขาดไปเลย โอ้น้องเพิ่นเห็นลายดอกแล้ว ว่ามีแต่ดอกงามเนาะ พี่ดอกพี่อันนี้ ดอกน่ะกำลังจุ่มๆเห็นบ่ จุ่มคักอะไร นี่ดอกนี่ พี่ โอ้อยู่หกอะไร เห็นบ่
เออ
เดี๋ยว ว่านี่ได้บักลายเอาไปเห็ดเอาได้กิน
เอาให้กระเจ้า
เอาไปให้ไผ
ให้แม่ละสาวไม่ให้แม่เฒ่ากิน
อ๋อ
ให้อัน
ได้เมื่อวานเนี่ยเอาเมื่อให้ แต่เช้าให้แม่ใหญ่แล้วก็แม่ย่าเพิ่นเนาะ เพราะว่าคนในหน้าเฮาก็ เฮากินประจำนะพี่น้องก็บ่ค่อยอยากปานใด เลาะมาหาแถวหน้าอาวเพิ่นก่อนเนาะจังสิเลาะกลับไป แถวหน้าเฮา ดอกกระเจียวก็มีแต่แถวนี่แหละพี่น้องแถวหน้าอาวหน้า ปู่แล้วก็หน้าบ่อจอนเนาะ แถวอื่นก็บ่ค่อยมีดอก ดอกกระเจียวก็บอนออกบอนบ่ออก ทางพุ่นสิเป็นสวนมันอาวเพิ่นโอ้อาวเพิ่นมา สีดมันเพิ่นเนาะเพิ่นเอายามาสีดใส่มันเพิ่น ไม่ในนั่งดอกนี่นะ เดี๋ยวอ้ายดึงเอาก็ได้ พี่น้อง ดึงบ่ได้ตีนมันขาดตลอดเลย โอ้น้องคนได้มีแต่ดอกจุ่มๆ โอ้แถวนี้มีแต่ป่าหญ้าเพก ใครแน่แต่บ่อนได้เขาจูด โอ้พี่น้องดอกนี่ฮะกระพ่นขึ้นจากดิน นี่พี่น้องดอกนี่ โอ้สองดอกพุ่นเด้อนี่ ผู้กับผู้กะกำลังจูม เดี๋ยวว่าจอนสิดึงเอา นี่ดอกนะซ้ำเอานะ โอ้นี่พี่น้องดอกนี่กะ หางกระโพ ขาดอีกแล้ว ป้อนี่พี่นางดอกนี่นะเนี่ยนี่นางดอกนี่ อ๋อ ดอกนี่งามมาเลย
มันเป็นต้น
ซับมา
กระเจียว ดอกนี้มันเนี่ย
แม่นบ่นั่นนะ
เห็นบอกมันหาก็เป็นซ่อแบบนี้ขึ้นมา
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นช่อนั่น
เนาะหากับ
นี่ตัวนี้ก็ได้
โผล่หัว
แม่นบ่เป็น
ลายอะไรเนาะ ถ้าน้องเพิ่นบ่หาว่านี่แห้งสิลาย อันนี้เรามาเก็บลำเก่ากับพ่อได้เก็บอยู่พี่น้อง
นี่อาจารย์ดัง งามเลย
งามบ่ พี่น้องหน่อย พออีกเลย โอ้ ป่าดอกกระเจียวดอกแถวนี้
มันพ่นตลอดเลย
ถ้าจุดไฟเป็นแปลนแห้งสีเลี้ยวเห็นครับ นี่มันหก
มันหดมันเป็นฝ้า
นี่พี่น้องดอกนี่ นั่งดอกนี่นั่งมาซับเอาเนี่ย กำลังจุ่มๆได้เนี่ย เดี๋ยวให้น้องเพิ่นมาซับเอา หอมเห็ดปวกเจ้าเห็ดปวกออกพอจัก
เขาหอมพวกหล่อหาอยู่
บ่ได้เลาะหาเบิ่งเห็ดปวกเนาะเจ้าว่าเห็ดปวกออกนี่ดอกนี่จุ่มๆนี่ นี่ดอกนายกับหากระโพ มาซับเป็นดอกนายก่อน
นี่ค่ะ
เด่นนะ
นี่
เออ ดอกนี้ก็หากระโพจะกิน
เขามันอันนั้นเหรอเจ้าแม่ยังกิน
ยังไม่เจาะเอาแล้วเนาะ
กินได้อยู่ เอ๊ะ เห็นไหม
ก็พี่น้องลายเลย ตอนนี้ก็กำลังจุ่มๆเลยนี่
ยังบ่ได้ออกจากบ่อซ้ำ
แดดก็เริ่มออกเลย
ตัดไปแล้ว
ดอกนี่ลายเลยดอกกระเจียว
ถ้าก็พ่นปลุกปลูอยู่ ไปขายก็ได้ได้นี่
เขาขายอะไรอยู่บ้านเขาเนาะ
ไม่ว่าเห็นเขาเห็นเป็นหมันมันหัก
อ๋อ โอ้เฉพาะในดอนนี่ได้หลายเติบพี่น้อง มีแต่ดอกจุ่มๆ
มาเบิ่งข้างๆก็ไม่ได้เห็นเลย
นี่ป้าสองดอกพุ่นนะ
ทางหนึ่ง
นี่พี่น้อง จุ่มๆเลย เนาะดอกนี้กัน ป่าดอกกระเจียว
จะดอกกระเจียวจุ่ม
นี่พี่น้องเรานี่ บานแหละ มันหกเห็นแต่ดอกบานๆดอกจูมบ่ค่อยเห็นมัน ดอกกระเจียวเขาก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง สุดหลายก็มีแต่ดอกจุ่มๆ ตอนนี้ก็พากันเลาะเมื่ออะไรพี่น้องเมื่อหาอยู่แถวหน้าเขาปะ หาอยู่หน้าแล้วก็ พอ เพราะว่าดอกกระเจียวเขาก็ได้หลายเติบเลย พอจอดเมื่อก็เสียเมื่อแสตู้ไว้เนาะเผื่อซ้ำได้เมื่อยามมันเหี่ยว ยามมันเหี่ยวยามมันเน่าแล้วเราอบใส่ถุงยางไว้ ตอนนี้เขาก็เข้ามาหาอยู่ในนาเขาเลยเนาะพี่น้องหาอยู่ในนาเขาแล้วก็สีเมื่อแล้วเนาะบัดนี้ ดอกเจียวเขาก็ได้หลายเติบเลย เพราะว่าแดดมันก็เริ่มออกเริ่มฮ้อนแล้วบ่จอนก็บ่ได้ ใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะ ข้าวก็ยังบ่ทันกินพี่น้องก็สิมื้อหากินข้าวกินน้ำก่อน ฮ้อนมื้อหาบน้ำก่อน หาเบิ่งอยู่แถวหน้าเขาก่อนเผื่อว่ามันมี นี่ใส่ อ๋อสมาดอกใหญ่แท้ ดอกกระเจียวอยู่ในนาป้าพี่น้อง เนาะดอกใหญ่เนาะ ดอกงามเลย ต่างเด้อ
ล่างคือบ่ใส่เกิบ ใส่ละบ่
เฮ้อมักจ้อมกับมานำต้อมมายังต้อม ต้อมบ่ฮ้อนแดดบ่
แดดก็บ่ใส่หมวก
หน้าก็ยังบ่ทันสวย กินละข้าวนะ
นี่หลอดลงไปนี่ไปใส่ ล้างเหี่ย ล่าหาดอกกระเจียวค่ะนะ ต้อมสิเห็นอยู่บ่ดอกกระเจียว
ฮะ นี่
เขาเรียกว่า
ลายบ่
หาย
<laughs> ย่างดีๆเด้อระวังล้มเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งแถวดอนนี่กะกลับแหละ ให้ดอกกระเจียวนะ ให้เห็นมักต้อมบ่เห็นนะ
บอกลงมาแม่ ได้สิ
นี่ใช่นะ ก็ ดอกกระเจียวนาฮะมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
เลาะลงไปทางนี้มันจูดป่าแล้วมันเห็นต้น รอหาแม่ตั้ม
แม่พุ่งได้นะให้มันตอนแม่พุ่ง
ใช่
นั่น
แล้วว่ามันตอดด้วยฮะ
แม่พุ่งไง
แม่เพิ่ง
เออ
ไปออกผู้หยาไว้นะแม่ผู้ไป
มันเอาแดดมันก็ดอก
เมื่อวานนี้เอาตัวนี้
ว่านี่หาแถวหน้าเขานี่
แต่หน้าเขาเลยตลอดไป มันเข่าบนมันเข่ามันแก่
ตอนนี้ก็เศร้าหาเลยเนาะพี่น้องดอกกระเจียวเขากะ ได้หลายเติบ ได้หลายบ่ต้อม ต้อมได้จังดอก
มันไม่เด่นแล้วนะ เอามันต้องมีตัว
ต้อมยังได้ดอกใด ตัวใดงาม
มึงไงดอกนี่นะ
ก็หูจักงามอยู่เนาะดอกงาม
มึงไงมันจิตกันในตัว
ดอกกระเจียวเขาก็ได้พอกินอยู่นะพี่น้อง
นี่นางเห็ดมันนี่นะ
นอนเจาะมันบ้งเจาะมัน
ดงดอกมันบะ
เฮ็ดบดก็ได้พี่น้อง
มันน้ำ
ได้อยู่หลายเติบ ได้อยู่พอลวกพอเจียวพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะบ่จอนกสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง